สวัสดีค่ะ มาต่อกับข้อที่ สิบเอ็ด เลยนะคะ ในข้อสอบ NT คณิตศาสตร์ ป สาม นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่ะ ข้อที่ สิบเอ็ด นะคะ มีรูปการ์ตูน สาม คนนะคะ มีตูน มีแอม มีก้อยนะคะ โดยมีเงื่อนไขมาให้ดังนี้ แล้วทีนี้เขาถามว่าจากข้อมูลเนี่ย จากข้อมูลก้อยสูงกี่เซนติเมตร ก้อยคือคนนี้นะคะ นี่สูงกี่เซนติเมตร โดยที่มีเงื่อนไขว่านะคะ นี่คือก้อยเนาะ โดยที่มีเงื่อนไขว่านะ ตูนเนี่ย ตูนคนนี้นะคะ สูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร และแอมเนี่ย แอมคนนี้สูงกว่าตูนเนี่ย สิบห้า เซนติเมตร และแอมคนนี้นะคะ สูงกว่าตูน สิบห้า เซนติเมตร และสุดท้ายก้อย เขาบอกว่าก้อยเนี่ย อ่ะ ก้อยตรงนี้นะคะ เตี้ยกว่าแอมเนี่ย สาม เซนติเมตร อ่ะ เราก็มาหาคนนี้แหละ มาหาก้อยนะคะ ว่าก้อยเนี่ยสูงกี่เซนติเมตร นะ มาดูคนแรกตูนนะคะ เขียนไว้ก่อนเลยตูน โดยมีส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร เขียนไว้เลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร ก็ซอมอเลย ต่อไปนะคะ แอม แอม คนนี้นะคะ ก็เขียนไว้ แอม สูงเท่าไหร่คะ เขาบอกว่าสูงกว่าตูน สิบห้า เซนติเมตร นะคะ ตูนสอง สูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร สูงกว่าตูนไปอีก สิบห้า ก็บวก สิบห้า เข้าไปนะคะ บวกกันก็จะได้เป็นนะคะ ถ้าเราไม่คล่องเราก็ตั้งทดก่อน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บวกกับ สิบห้า แบบนี้ ห้าบวกแปด เป็น สิบสาม เขียน สาม ทด หนึ่ง ห้าบวกหนึ่ง เป็น หก บวกกับตัวทด หนึ่ง เป็น เจ็ด ตรงนี้ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมา ก็เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรนะคะ และสุดท้ายก้อยนะคะ ก้อย เขาบอกว่าก้อยเนี่ย เตี้ยกว่าแอม สาม เซนติเมตร แอมเท่าไหร่คะ แอม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เมื่อกี้ที่เราหาได้เนาะ นี่ เตี้ยกว่าแอมไปอีกก็แปลว่าลบนะคะ เตี้ยกว่าแอม สาม ก็ลบ สาม ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ดังนั้นตรงกับ choice ข้อที่ สอง นะคะ เราก็เลือกข้อที่ สอง ได้เลยค่ะ นี่ก็เลือกข้อ สอง ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูข้อที่ สิบสอง ได้เลยค่ะ ข้อที่ สิบสอง นะคะ เป็นเรื่องของหน่วยนะคะ จะเห็นว่ามีทั้งกิโลกรัม มีขีด มีกรัมนะคะ หน่วยทั้งสามหน่วยนี้ ดังนั้นเราต้องรู้ว่าแต่ละหน่วยเท่ากันยังไงนะคะ มีความหมายว่ายังไงนะคะ อ่า โอเคเนาะ อันดับแรกมาดูโจทย์ก่อน อ่า ดูโจทย์ก่อนนะ โจทย์เขาถามว่า โจทย์เขาถามว่าสมชายเนี่ยซื้อไก่ปลากุ้งจากตลาดมีน้ำหนักรวมกันสิบกิโลกรัม ก็คือน้ำหนักทั้งสามอันนี้รวมกันได้สิบกิโลกรัม อ่ะเขียนไว้รวมไว้เลย เท่ากับสิบกิโลกรัม กกจุดนะคะ ย่อมาจากกิโลกรัม คำถามเขาคือจากข้อมูลเนี่ยกุ้งหนักเท่าใด เห็นไหม กุ้งตัวเนี้ยหนักเท่าใด โดยที่เรารู้ไก่กับรู้ปลาแหละนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะทำข้อสอบนี้ได้ พวกเราต้องเข้าใจเรื่องของหน่วยพวกนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูเขียนทดไว้ให้ เขียนสูตรไว้ให้ เดี๋ยวคุณครูเขียนสูตรไว้ให้นะคะ นี่คือสิ่งที่พวกหนูต้องจำ นั่นก็คือ หนึ่งกิโลกรัม ถ้าเทียบกับกรัมแล้วนะคะ จะเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม นี่ จำไว้เลยนะคะ และอีกอันนึงก็คือกรัมกับขีดนะคะ หนึ่งขีดจะเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ทุกคนจำนะคะ อันนี้คือสิ่งที่พวกเราต้องจำนะคะ นี่จำต่อไปทีนี้เราก็มาการที่เราจะหากุ้งได้ เราต้องเอาทั้งสามตัวนี้มารวมกันให้ได้เป็นสิบกิโลกรัมเนาะ ทำยังไง อันนี้จะรวมกันได้ หน่วยพวกนี้มันต้องเหมือนกันก่อนนะ อ่ะ มาดูไก่ก่อน ไก่ห้ากิโลกรัมสี่ขีด ห้ากิโลกรัมสี่ขีดก็คือเราต้องทำให้หน่วยเท่ากับปลาเป็นกรัมตรงนี้ใช่ไหม สี่ขีด หนึ่งขีดเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม แปลว่าสี่ขีดก็คูณกับหนึ่งร้อยเข้าไปก็เป็นสี่ร้อยกรัม ดังนั้นตรงนี้เขียนใหม่ก็เป็นห้ากิโลกรัม กับอีกสี่ร้อยกรัม นี่นะคะ เราก็เอาน้ำหนักของไก่ ไก่ก็คือห้ากิโลกรัม กับอีกสี่ร้อยกรัม รวมกับน้ำหนักของปลา ก็คือสองกิโลกรัม กับอีกห้าร้อยกรัม ก็เอามารวมกันนะคะ อ่ะ ก็รวมกันดูเลย รวมกันก็จะได้เป็น อันนี้รวมกันเป็นเก้าร้อยกรัม ส่วนอันนี้รวมกันก็จะได้เป็นเจ็ดกิโลกรัม น้ำหนักทั้งไก่กับปลารวมกันเนี่ยได้เจ็ดกิโลกรัมกับเก้าร้อยกรัมนะคะ ดังนั้นกุ้งเราสามารถหากุ้งได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องทดเลยก็ได้นะคะ กุ้งทำยังไงให้รวมกันได้สิบกิโลกรัม อันนี้มันขาดอีกเจ็ดกิโลกรัมใช่ไหม เป็นเก้าร้อย ดังนั้นอันนี้ขาดสองกิโลกรัม กับอีกหนึ่งร้อยกรัม ถูกไหม เพราะว่าอะไรคะ เก้าร้อย กับ หนึ่งร้อย รวมกันก็เป็น หนึ่งพัน กรัมละ หนึ่งพัน กรัมก็คือ หนึ่ง กิโลกรัม ใช่ไหม หนึ่ง กิโลกรัม อันนี้มี เจ็ด บวก สอง เป็น เก้า บวกอีก หนึ่ง กิโลกรัมก็เป็น สิบ นะคะ ดังนั้นข้อนี้เราก็มาดูซิว่ากุ้ง สอง กิโลกรัมกับ หนึ่งร้อย กรัม ตรงกับข้อไหนคะ อันนี้ผิด ผิด สาม กิโลกรัมผิด เจ็ด กิโลกรัมผิด ก็จะเหลือข้อที่หนึ่ง แต่ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า สอง กิโลกรัมกับ หนึ่ง ขีดนะคะ ก็มีความหมายเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือ สอง กิโลกรัม ถ้าคิดเป็นขีด หนึ่ง หนึ่งร้อย กรัมก็คือ หนึ่ง ขีด ก็เป็นอันนี้ก็เป็น หนึ่ง ขีด นี่หรือนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบข้อที่หนึ่งได้เลยค่ะ สำหรับข้อที่สิบสองนะ โอเคไหม ต่อไปนะคะ มาดูข้อที่สิบสามได้เลยค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่สิบสาม ข้อที่สิบสามเรื่องหน่วยเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มีหน่วยอะไรบ้างเรามาดูนะ อันนี้เป็นลิตรกับมิลลิลิตรนะคะ มีทั้งสองหน่วย ดังนั้นเรามาดูว่าสองหน่วยนี้มันเท่ากันยังไงนะคะ อ่ะ เขียนเหมือนเดิมจำ จำเลยจำนะคะ สิ่งที่พวกเราต้องจำนั่นก็คือหนึ่งลิตรนะคะ จะเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร จดไว้เลยนะคะทุกคน นี่นะ จำแล้วก็จดไว้เลยลงในสมุดของนักเรียนทุกคนนะคะ หรือว่าใครต้องการที่ทบทวนที่เรียนไปแล้วปสามนะ ใครยังจำไม่ได้ก็จดลงไปนะอ่ะทีนี้เรามาดูโจทย์เขาถามว่าอะไร เขาบอกว่าพ่อซื้อน้ำมันเนี่ยเต็มถังมาสามถัง นี่ก็มีถังที่หนึ่ง อันนี้เป็นถังที่สองนะทุกคน นี่ถังที่สอง นี่ถังที่สอง เดี๋ยวคุณครูเขียนไว้ก่อน เอกสารฉบับนี้ตกนะ นี่เขียนสองไว้นะคะ และก็ต่อไปนะคะ ก็ถังที่สาม มีสามถัง แต่ละถังมีเงื่อนไขก็คือถังที่หนึ่งเนี่ยมีความจุ ความจุหนึ่งลิตรครึ่ง ถังที่สองมีความจุสามลิตรกับแปดร้อยมิลลิลิตร และถังที่สามมีความจุ หกพันห้าร้อย มิลลิลิตร เราจะทำทั้งสามถังเนี้ยเป็นหน่วยเหมือนกันนั่นคือมีลิตรกับมิลลิลิตรนะคะคำว่าหนึ่งลิตรครึ่งอ่ะอันดับแรกมันคืออะไรหนึ่งลิตรครึ่งก็คือมีหนึ่งลิตรกับอีกครึ่งนึงครึ่งนึงของลิตรนะคะหนึ่งลิตรมี หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะ ครึ่งนึงก็เป็นเท่าไหร่คะห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะเราก็เขียนลงไปได้เลยนะคะถังที่สองเป็นลิตรกับมิลลิลิตรแล้วและถังที่สาม หกพันห้าร้อย มิลลิลิตร หกพันห้าร้อย มิลลิลิตรก็คือ หกพัน ใช่ไหม หนึ่ง หนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร อันนี้มี หกพัน มิลลิลิตร ก็คือ หก ลิตร กับอีก ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ นี่ โอเค ทีนี้อ่ะหน่วยเหมือนกันหมดแล้ว ทีนี้คำถามเขาก็คือนะคะ คำถาม คือจากข้อมูลเนี่ย ข้อมูลข้างบนนะคะ น้ำมันถังที่หนึ่งรวมกับถังที่สอง น้อยกว่าหรือมากกว่าถังที่สามอยู่เท่าใด ถังที่หนึ่งรวมกับถังที่สอง นี่ อันนี้นะคะ ถังที่หนึ่งรวมกับถังที่สอง อ่า เราจะหายังไง คำว่ารวมกันก็คือการเอามาบวกกันนะคะ นี่หนึ่งกับสองมารวมกัน หนึ่งกับสอง มารวมกันได้เท่าไหร่นะคะ เราก็หามา แล้วก็เปรียบเทียบกับถังที่สาม นะคะ โอเคไหม อ่ะ ทดนะคะ ถังที่หนึ่ง ถังที่หนึ่ง อ่ะ ขอเขียนถังหนึ่งแล้วกัน ถังหนึ่ง อ่ะ ถังที่หนึ่งนะคะ ถังที่หนึ่งก็คือมีหนึ่งลิตรกับห้าร้อยมิลลิลิตร ก็เขียนลงไปเลยค่ะ หนึ่งลิตรกับห้าร้อย มิลลิลิตร ถังที่สอง ถังที่สอง นี่ แล้วก็ หาไปนะคะ ถังที่สองก็คือสามลิตร ตรงนี้นะคะ นี่คุณครูมาจากตรงนี้ ถังที่สอง สามลิตรกับแปดร้อยมิลลิลิตร แปดร้อยมิลลิลิตรนะคะ รวมกัน รวมกันได้นะคะ รวมกันได้ แล้วก็มาบวกกันเลยทุกคนคำว่ารวมกันคือการเอามาบวกกันเลย นะคะ ก็รวมกันดู ห้าร้อยบวกกับแปดร้อยก็คือได้เป็น หนึ่งพัน สามร้อย มิลลิลิตร ส่วนตรงนี้บวกกันก็จะได้เป็น สี่ลิตรนะคะ เขียนใหม่ได้ เขียนได้ ก็คือ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิลิตรเนี่ย ก็คือ หนึ่งลิตรกับอีก สามร้อย มิลลิลิตร ดังนั้นเขียนใหม่ได้ก็เป็น ห้า ลิตรนะคะ กับ สามร้อย มิลลิลิตร นี่ เดี๋ยวคุณครูขอเขียนเลขห้าใหม่นะ นี่ ห้า ลิตร อันนี้คือถังที่หนึ่งรวมกับถังที่สอง นี่ ถังหนึ่งรวมกับถังที่สองได้เท่านี้นะคะ ครูขอเขียนไว้ตรงนี้นะคะ ถังหนึ่งกับถังสองรวมกันได้ ห้า ลิตรกับอีก สามร้อย มิลลิลิตร นี่คือถังหนึ่งกับถังที่สอง ปรากฏว่าถังหนึ่งกับถังสองตรงนี้ที่เราหาได้ อ่ะหนึ่งบวกสองตรงเนี้ย นะคะ กับถังที่สามตรงนี้ อะไรมันมากกว่าอะไรมันน้อยกว่าคะ ถังที่หนึ่งกับถังที่สองรวมกันแล้วก็ยังอะไรคะห้าลิตร อันนี้มีหกลิตร ดังนั้นแน่นอนว่าต้องน้อยกว่านะคะ ดังนั้นอะไรที่บอกว่ามันมากกว่าเราก็ตัดช้อยนั้นทิ้งได้เลย นี่มากกว่าถังที่สามผิด ช้อยที่สองกับช้อยที่สี่ผิดนะคะ เราก็มาดูว่าช้อยที่หนึ่งกับช้อยที่สาม ช้อยไหนถูกนะคะ เราก็มาดูว่ามัน น้อยกว่าเนี่ยอยู่เท่าใด ดังนั้นมันน้อยกว่าใช่ไหม เราต้องเอาถังที่สามตั้ง นะคะ เราก็ทดเลยทด ก็บอกว่าน้อยกว่า นะคะ ถังที่สามก็คือมีหกลิตรเนาะ อ่ะ มีหกลิตรกับอีก ห้าร้อย นี่เอาถังที่สามตั้งนะคะ หกลิตรกับห้าร้อยมิลลิลิตร ครูไม่ขอเขียนตัวย่อนะคะ ได้เขียนตัวเต็มหมดแล้ว ก็เลยเขียนเต็มหมดเลย ส่วนถังหนึ่งกับถังที่สองรวมกันนะคะ ที่ตรงนี้ห้าลิตรกับสามร้อยมิลลิลิตร ก็เขียนลงมา ห้าลิตร กับสามร้อย มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ลบกันดู นี่เอามาลบกันนะคะ อ่ะ แล้วก็มาลบกันดูนะคะ ห้าร้อยลบสามร้อยก็เป็นสองร้อยนะคะ มิลลิลิตร หกลบกับห้าก็ได้เป็นหนึ่งลิตร ดังนั้นก็จะน้อยกว่าหนึ่งลิตรกับอีกเท่าไหร่คะ นี่ หนึ่งลิตรกับสองร้อยมิลลิลิตรนะคะ ซึ่งตรงกับข้อที่ ดังนั้นเราก็เลือกข้อที่สามได้เลยค่ะ นี่ สำหรับข้อที่สิบสามนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูข้อที่สิบสี่ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นข้อที่สิบสี่นะคะ ข้อที่สิบสี่ คุณแม่พาเด็กชายมานะ ไปซื้อสินค้าที่สหกรณ์โรงเรียนดังนี้ มีสมุดนะคะ หกเล่ม เล่มหนึ่งในสิบสองบาท มีดินสอนะคะ ห้าแท่ง แต่ละแท่งเนี่ยขายแท่งละสามบาท และซื้อชุดพละหนึ่งชุด ก็คือชุดหนึ่งเนี่ยสี่ร้อยบาทนะคะ ทีนี้คุณแม่เนี่ยจ่ายค่าสินค้าด้วยธนบัตรห้าร้อยบาทหนึ่งฉบับนะคะ คำถามก็คือ นี่ จากข้อมูลจะได้รับเงินทอนกี่บาทนะคะ นะ อันดับแรกเราก็มาดูก่อนว่าคุณแม่เนี่ย คุณแม่ที่พาเด็กชายมานะไปซื้อสินค้าเนี่ยนะคะ จ่ายเงินเนี่ยต้องจ่ายเงินไปทั้งหมดกี่บาทเนาะสมุดนะคะ อันแรกสมุดหกเล่มเล่มหนึ่งสิบสองบาทถ้าซื้อหกเล่มวิธีการก็คืออะไรคะสิบสองคูณกับหกนะคะก็คูณดู สิบสองคูณกับหกก็เป็นเจ็ดสิบสองบาทอันนี้คือสมุด นะคะต่อไปดินสอดินสอ ห้าแท่งแท่งหนึ่งเนี่ยสามบาท นะคะเราก็เอาสาม คูณกับห้าก็เท่ากับสิบห้าบาทนะคะ และต่อไปซื้อชุดพละนะคะ อ่ะชุดพละ หนึ่งชุดเนี่ยสี่ร้อยบาทนะคะ ซื้อแค่ชุดเดียวนี่ซื้อชุดพละแค่ชุดเดียว ก็คือสี่ร้อยคูณหนึ่งนั่นแหละก็เท่ากับสี่ร้อยบาท ทีนี้ แล้วเราก็ดูซิว่าต้องจ่ายเงินเท่าไหร่เอาทั้งสามตัวเนี้ยนะคะจำนวนทั้งนี้มาบวกกัน นะคะ ก็บอกว่า แม่ ซื้อ สินค้า ทั้งหมด นี่มีสมุดนะคะที่เราหาเมื่อกี้นี่มีสมุดเจ็ดสิบสองบาท เจ็ดสิบสองบาทบวกกับ ดินสอ ดินสอสิบห้าบาทนะคะ แล้วก็บวกกับซื้อชุดพละอีกสี่ร้อยบาทก็บวกกับสี่ร้อยไป นะคะแล้วเราก็ตั้งบวกกันนะคะ อ่าเราอาจจะเอาทั้งหมดมาบวกกันเลยก็ได้นี่คุณครูขอโทษก่อนเวลาบวกแนะนำว่าเอาตัวที่เยอะที่สุดตั้ง นี่ไล่ลงมา สิบห้านะคะสลับกันได้นะคะการบวก อันนี้บวกกันได้เจ็ดอันนี้บวกกันได้แปดส่วนนี้เป็นสี่นะคะแปลว่าสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดบาท ซื้อสินค้าทั้งหมดเท่านี้ดังนั้นนะคะดังนั้น ได้รับเงินทอน เงินทอนก็คือนำเงินห้าร้อยนี่เห็นไหมตรงเนี้ย จ่ายสินค้าด้วยธนบัตรห้าร้อยบาทหนึ่งฉบับนะคะก็คือห้าร้อย ตั้งแล้วก็ลบด้วยสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ก็จะเท่ากับห้าร้อยลบกับสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดก็เป็น สิบสามบาทนะคะ อ่าดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบได้เลยนะคะข้อนี้มาดูซิว่าสิบสามบาทตรงกับช้อยข้อไหนคะช้อยข้อที่หนึ่ง เราก็เลือกตอบข้อที่หนึ่งได้เลยนี่นะคะ นะสำหรับข้อที่สิบสี่ ต่อไปนะคะมาดูข้อที่สิบห้าได้เลยค่ะ ข้อที่สิบห้านะคะชูใจตื่นนอนตามเวลาดังภาพ นี่ตื่นนอนตื่นนอนต้องเป็นตอนเช้าเนาะตื่นนอนก็เข็มสั้นชี้มาที่เลขหกก็คือหกโมงเช้าเข็มยาวชี้มาที่เลขสองนับเริ่มตั้งแต่เลขที่สิบสองตรงนี้ก็ห้าสิบก็คือตื่นนอนหกโมงกับอีกสิบนาทีนี่ ตื่นนอน หกโมงกับอีกสิบนาทีนี่ก็ตื่นนอนนะคะ เขียนไว้ก่อนว่าตื่นนอน นี่ ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าเมื่อตื่นนอนแล้วไปอาบน้ำแต่งตัวใช้เวลา ยี่สิบห้า นาที แล้วใช้เวลารับประทานอาหารอีก สามสิบ นาที หลังจากรับประทานอาหารเสร็จเดินทางไปโรงเรียนใช้เวลา สี่สิบห้า นาที นี่คำถามมาดูจากข้อมูลชูใจเดินทางถึงโรงเรียนตามเวลาในข้อใดนะคะ อ่า แล้วก็บวกกันไปเรื่อยๆตามเวลานะคะ ก่อนอื่นการที่จะทำข้อนี้ได้เราต้องรู้หน่วยก่อนนะคะ เราต้องอ่านเวลาเป็นและก็รู้ด้วยว่า หนึ่ง ชั่วโมง อ่ะ สิ่งที่ต้องรู้ ที่ต้องรู้ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เขียนย่อนะ จะเท่ากับ หกสิบ นาทีนะคะ นี่คือสิ่งที่หนูต้องรู้นะคะ ที่นักเรียนจะไปสอบ NT นะคะ ต้องรู้ อ่า ทีนี้เราก็มาดูซิว่าพอตื่นนอนแล้วชูใจนะคะ ทำอะไรต่อนะคะ เขาบอกว่าตื่นนอนเมื่อตื่นนอนแล้วไปอาบน้ำแต่งตัวใช้เวลา ยี่สิบห้า นาที ก็เขียนต่อเลย อาบน้ำแต่งตัวนะคะ อีก ยี่สิบห้า นาที อ่ะ จาก หกโมงสิบ นาทีบวกกับอีก ยี่สิบห้า นาทีก็เป็นเวลาทั้งหมด หกโมงกับอีก สามสิบห้า นาทีเขียนนอจุดนะ ต่อไปพอเสร็จแล้วบอกว่าใช้เวลาในการรับประทานอาหารอีก สามสิบ นาที อ่ะ รับประทานอาหาร รับประทานอาหารอีก สามสิบ นาที อ่ะ ก็บวกเพิ่มนะคะ บวกนาทีเพิ่มก็เป็น หกโมงกับอีก หกสิบห้า นาที หกโมงกับอีก บวกอีก สามสิบ นาทีใช่ไหมก็เป็น หกสิบห้า นาที แต่ว่า หกสิบห้า นาทีตรงเนี้ยเขาจะไม่ค่อยพูดถึงนะ เรารู้แล้วว่า หกสิบ นาทีมันเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง ถูกไหม ดังนั้นรับประทานอาหารตรงนี้ต้องเป็น เจ็ดโมงกับอีก ห้า นาที เขียนใหม่นะคะ นี่นะคะ เรายึดนะคะ เราตีเป็นชั่วโมงนะคะ ทำนาทีไม่เกิน หกสิบ นาทีนะคะ ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าหลังรับประทานอาหารเสร็จ เดินทางไปโรงเรียนใช้เวลา สี่สิบห้า นาที นี่เดินทางไปโรงเรียนก็เขียนต่อ เดินทางไปโรงเรียนนะคะ บวกเพิ่มอีก สี่สิบห้า นาที สี่สิบห้า บวกกับอีก ห้า นาทีตรงนี้ก็เป็น เจ็ดโมงกับอีก ห้าสิบ นาทีนะคะ ดังนั้นถึงโรงเรียนนะคะ นี่คือถึงโรงเรียนเวลา เจ็ดโมงห้าสิบ นาที นี่ดังนั้น ชูใจ ถึง โรงเรียน เจ็ดโมงกับอีก เจ็ดโมงกับอีกห้าสิบนาที นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการทราบ นี่ ถึงโรงเรียน เจ็ดโมงกับห้าสิบนาที ซึ่งเราก็มาดูนะคะ มาดูว่ามันตรงกับ นาฬิกา รูปไหนนะคะ เจ็ดโมงห้าสิบนาที อันดับแรกเข็มสั้นบอกกับชั่วโมงอ่ะ ตรงนี้ ผิดนะคะ ข้อที่หนึ่งผิด ยังอยู่เลขหกอยู่เลย ต่อไป ช้อยที่สอง เจ็ดโมงถูกต้อง เข็มยาว ชี้ไปตรงนี้แปลว่าห้านาทีผิดนะคะ นี่ ต่อไปรูปที่สาม เข็มสั้นยังชี้ไปที่เลขหกเลยจะถึงเลขเจ็ดผิดนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ อ่า เข็มสั้นชี้ไปที่เลขเจ็ดกับอีกห้าสิบนาที อ่า นับดูจากนี่ถึงนี่ก็คือสามสิบนาทีละ แล้วก็สามห้า สี่สิบ สี่ห้า ห้าสิบ ดังนั้นข้อนี้ที่ถูกต้องคือข้อที่ สี่เลยนะคะ นี่เราก็เลือกข้อที่สี่ได้เลย สำหรับข้อที่สิบห้านะคะ โอเคเนาะ